เมื่อคืนนะครับเลขชุดนี้แหละนะครับผมลงให้ในกลุ่มไปแล้วนะครับเลขชุดนี้แหละผมลงให้ในกลุ่มไปแล้วเด้อนะครับ รัฐบาลนะครับ8 8 8 8 8 8 8 5พี่น้องนะครับผมนะ85นะครับผม8558นะครับผมนะสำหรับสายด่วนนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไว้ว่าเป็นสายด่วนเนาะแต่ก็เรียกรวมๆแหละว่าเป็นรัฐบาลนะครับ <laughs> อันค่ะนะครับ เนาะใครที่อยู่ในกลุ่มเมื่อคืนนี้นะครับก็พอมีสิทธิ์อยู่นะครับผู้ใดอยู่ในกลุ่มเมื่อคืนนี้พอมีสิทธิ์อยู่นะครับ มาเปิดวันนี้ตอนนี้นะครับนะส่วนมากก็ ใช่ไหม อันค่ะครึ่งหนึ่งนะครับเลขไหนที่ มันอั้นก็ บอเลนมันละพี่น้องนะครับนะแนะนำเด้อใครไม่มีตังค์ไม่มีเงินเนาะก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับนะเนาะถึงมี ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับก็เล่นตามที่เราชอบนะครับเล่นพ่อมวลนะครับพี่น้องเนาะ8558นะครับชอบมากก็ แคปไว้นะครับนะถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านได้นะครับผมนะ สำหรับว่าอั้นไม่อั้นผมอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมนะ มันเป็นความมักส่วนตัวนะครับผมนะ <laughs> โอเคนะครับ โอเคเด้อ8558นะทุกคนนะครับ โอเคจ้ะ ผมว่าจะปล่อยช้ากว่านี้อยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ นี่นะครับผมนะ เลขชุดแนวทางทั้งหมดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับฟัน2นะครับ ฟัน2นะครับเลข3ตัว463นะครับฟัน2 59 67 62หมัดเดียว02นะครับนะเลข3ตัว463นะครับ463นะครับหากชอบใจนะครับไม่ว่าจะชอบเลขคู่ไหนตัวไหนนะครับสามารถนำไปเล่นได้เด้อนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับใครชอบเลขตัวไหนยังไงก็เก็บไปเล่นได้นะจ๊ะ โอเคเนาะทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยนะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลย <laughs> โอเคนะโอเคนะ โอเคพี่น้องนะครับ <coughs> เอาแคปไว้ก่อน โอเคแล้วจ้า เดี๋ยวผมไปแล้วทุกคนนะครับโชคดีทุกคนนะขอให้โชคดีทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับ โชคดีแล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมโชคดีร่ำรวยเฮงๆมันๆนะครับใครที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับนะขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับนะบนหนึ่งกับสองนะครับนะขอให้ถูกนะครับอย่างน้อย2ตัวนะครับขอให้ถูกอย่างน้อย2ตัวนะครับนะคันมันดวงคักๆก็3ตัวนะครับ3ตัวรางวัลที่1ไปเลยพี่น้องนะครับโชคดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะโชคดีทุกคนเด้อ
นะใครเห็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาให้ปอดูหน่อย ใครเห็นปอครั้งแรกนะครับใครเห็นปออายุ26ปออายุ26ครับ เฮ้ย ทุกคนชอบไหม ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้ปอดูหน่อย ขาวใสใช้อะไรเจ๊ปอใช้ครีมขาวครับปอใช้ทาครีมขาวจ้ะ ใช้ครีมขาวจ้าผู้ใดอยากขาวกะ ทักมาหาปอชอบไหมเห็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาให้ปอดูหน่อยว่าทุกคนเห็นเหมือนปอไหม พอดีปิด จ้าให้มันปิดโหลดใหญ่ ให้มันปิดเลย 5,700 คนดู46พี่น้อง เลขอันบ่ฮือ เลขอันไหม46อันเอา46อันไม่รับมาสั่นอะ46บ่46บ่รับบ่ ปังมาก46ทุกคน สายด่วนวันนี้ให้46นะครับ46นะ46เพราะว่าไม่ดังมาก เพราะว่าคนจะเงียบๆหน่อย คนจะเงียบๆหน่อย นะครับ46ตัวที่2แคปหน้าจอแล้วกดเลข3มาให้ปอหน่อย สายด่วนวันนี้ปอให้46กับ25ในกลุ่มเขาซื้อกันหมดแล้วมั้ง เพราะว่าปอให้ตั้งแต่เปิดไลฟ์ละ อันนี้บออันจ้า ตัวอันไหมเลขอันไหม มาเร็วเค็มเร็วไปเร็ว เดี๋ยวปอจะให้แคปหวยซองไปด้วยนะอันนี้สายด่วนนะจ๊ะ หวยซองเด้อ อย่าลืม แคปหน้าจอให้หน่อย แคปหน้าจอให้หน่อยจ้า แคปหน้าจอให้หน่อย ชุดสายด่วนให้46กับ25ตัวไหนไม่อั้นซื้อตัวนั้นได้เลย ใครชอบตัวไหนค่อยซื้อแคปหน้าจอแล้วกดเลข2ให้ปอหน่อย ปอเน้นให้ตัวสีแดงนะ91 94 46 25ใครแคปแล้วกดเลข3มาให้ปอหน่อย ใครงบน้อยก็ซื้อแค่สายด่วนพอนะครับไม่ต้องซื้อเยอะวุ่นวาย ชอบทั้งสองเลยอ่ะแคปหน้าจอให้ปอหน่อย แคปหน้าจอให้ปอหน่อยนะ แคปหน้าจอให้ปอหน่อยใครอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์นี้นะ เลข91เป็นตัวสีแดงเป็นตัวที่ปอให้เน้นนะ4คู่